จุดปังพลังแรงที่แดนใต้ มาขอพรณวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณมากที่สุดในประเทศไทย มาระนองต้องมาเยือน วัดเจ็ดท่อ ซึ่งถ้าคุณเป็นสายมูและนับถือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณต้องมาเยือนวัดเจ็ดท่อ โดยการขอพรท้าวเวสสุวรรณทั้งปางอสุราหน้ายักษ์ประทานทรัพย์ ปางเทพเทวาประทานพร ปางมหาปราบหน้าเทพทรงครุฑเหมาะกับสายทหารตำรวจ หรือข้าราชการขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง วัดแห่งนี้สร้างโดยพระอาจารย์โชติเทพ โชติปัญโย หรือพระอาจารย์จร พระผู้สร้าง พระผู้ให้ ผู้เป็นดั่งลมหายใจของเขาเจ็ดท่อ ภายในวัดมีบรรยากาศที่ร่มรื่นเงียบสงบ เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ไม่มีมลพิษ และเป็นที่ตั้งของหลุมถ่านเก่าแก่กว่า100 ปี ภายในเป็นที่ประดิษฐานพ่อปู่หลุมถ่าน เทพทันใจ และในตอนค่ำจะสามารถชมความงดงามขององค์พระมหาจักรพรรดิและพระศรีวลีที่เรืองแสงสวย